จังหวัดมุกดาหาร ตำรวจภูธรร่วมปปส.4 จับยาบ้า 5,000,000 เม็ดโลโก้รถยนต์ยี่ห้อดัง คลิปวีดีโอขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนภาคจังหวัดมุกดาหาร โดยการอำนวยการของพลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงษ์รักษาราชการ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีชัชชัย วงศ์สุนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจเอกวิจิตร บุญวรรณ ผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ไล่สกัดจับรถยนต์แก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติลักลอบขนยาบ้า 5,000,000 เม็ด เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 เวลา 21 นาฬิกา ปป.4 สปป.ปปส.บูรณาการร่วมกับกองกำกับการสืบสวนภาคจังหวัดมุกดาหาร การอำนวยการของพลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงษ์รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พลตำรวจตรีชัชชัย วงศ์สุนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจเอกวิจิตร บุญวรรณ ผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำการสกัดจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 2 ราย ได้แก่นายวารี สุรัตนวดีอายุ 50 ปี ที่อยู่ 69 หมู่ 10 ตำบลดงกลาง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด และนายเพลิน ผุยหัวโทนอายุ 45 ปี อยู่ที่ 26/1 หมู่ 4 ตำบลดงกลาง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 12 กระสอบ รวมจำนวน 5,000,000 เม็ด รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทาทะเบียนผ.ผึ้งกไก่ 3167 ร้อยเอ็ด โทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่อง โดยกล่าวหาว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า โดยมีการไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายอันก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชน อันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป เจ้าหน้าที่ไล่สกัดจับกุมได้ที่บริเวณสะพานห้วยบางทราย ถนนชยางกูล ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ขณะที่คนร้ายทั้งสองกำลังขับรถขนยาบ้าไปส่งให้กับลูกค้าตามที่นางแก้วสั่ง จากการซักถามผู้ต้องหาทั้งสองให้การว่าได้รับยาบ้ามาจากนางแก้วไม่ทราบชื่อสกุลจริงชาวสปป.ลาวภูมิลำเนาอยู่แขวงสุวรรณเขตสปป.ลาวซึ่งมีบทบาทเป็นผู้สั่งการให้ลำเลียงยาเสพติดในครั้งนี้เข้ามายังประเทศไทยโดยผู้ต้องหาทั้งสองได้รับยาบ้าที่บ้านท่าไผ่ล้อมตำบลปงขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นรีโวสีเทาทะเบียนผ.พึ่งกไก่3167 101ซึ่งมีผ้าใบปกคลุมอย่างมิดชิดและจากนั้นจะรอคำสั่งจากนางแก้วว่าจะให้ลำเลียงยาเสพติดไปส่งพื้นที่ใด อย่างไรก็ดีระหว่างการลำเลียงยาเสพติดได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและปปส.ไล่จับกุมได้เสียก่อนในการนี้ปป.4 จับร่วมกับกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคจังหวัดมุกดาหารทำการสืบสวนขยายผลเครือข่ายดังกล่าวเพื่อนำตัวผู้ค้ายาเสพติดมาดำเนินคดี โดยกลางดึกวันเดียวกันทางหน่วยนรข.มุกดาหารตรวจจับยาบ้าอยู่ริมฝั่งโขงอำเภอว่านใหญ่ได้ของกลางยาบ้าจำนวน8ล้านเม็ดและคืนเดียวกันตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารร่วมกับปป.4 ไล่สกัดจับ2ผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน5ล้านเม็ดโดยของกลางที่นรข.จับยึดได้8ล้านเม็ดส่วนตำรวจภูธรไล่สกัดจับรถยนต์ขนยาบ้าได้ของกลางยาบ้าอีกจำนวน5ล้านเม็ดรวมยาบ้าทั้งหมด13ล้านเม็ดข้ามทะลักข้ามโขงชายแดนจังหวัดมุกดาหารคืนเดียวนิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวมุกดาหาร PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ PP News Thailand นำเสนอ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสคุณพลอย สูตรนัวรสแซ่บเพราะใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน แทนน้ำตาล สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมีอย.กำกับ ใช้ปรุงแต่งอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ส้มตำ ยำ แกง หรือแล้วแต่จะนำไปปรุงอาหารอย่างอื่น พิสูจน์ความอร่อยได้ รสชาติน้ำปลาร้าอย่างแท้จริง สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทร 099-349-6888 หรือ 098-389-4577 ID Line TON0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม